สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
Hello.
กราบสัวัสดีครับโอ้โห
บ สวัสดีคุณเอดดี้ครับผม
Hello.
พี่น้องครับวันนี้คนที่เล่นเครื่องเสียงนะครับ บอกเลยนะครับว่า วันนี้ทาง HiFi Tower มี product ใหม่และไม่ธรรมดา New Technology และเป็นอะไรที่ว้าวมาก ๆ ด้วย
ใช่ครับก็
นะฮะ ห้ามพลาดเลยวันนี้นะครับ มาอยู่กับ
คือรอบนี้ต้องบอกว่าได้
พี่เบิร์ต
มีเจ้าของสินค้าจากทางต่างประเทศ จากทางฮ่องกงซึ่งเป็นแบรนด์ของ SINE นี่แหละ ซึ่งนักเล่นในบ้านเราน่าจะรู้จักกันดีอยู่พอสมควรแล้ว เพราะว่าเราทำตลาดมา
ครับ
น่าจะ 10 กว่าปีแล้ว แต่ว่าวันนี้ครับเขามีproduct ใหม่ที่จะมานำเสนอ แล้วก็จะมาคุยกันในเรื่องของภาพรวมว่าเทคโนโลยีต่างๆของเขามันดียังไงมีจุดแข็งยังไง
พัฒนาไปอีก
พัฒนาไปในแง่ไหนนะครับผม
จริงๆนี่นักเล่นรุ่นเก่าหลายคนนี่ใช้แบรนด์ SINE กัน เรียกว่าเยอะมากๆ
ต้องบอกว่าก็มีหลาย ๆ ท่านนักเล่นหลาย ๆ ท่านที่ได้ลองทดสอบแล้วก็ เรียกใช้คำว่า happy มาก ๆ กับคุณภาพเสียงแล้วก็กับคุณภาพที่ได้รับไป
สุดยอดแน่นอน วันนี้มีอะไรใหม่ยังไงครับพี่เบิร์ตเดี๋ยวแนะนำ
ครับ เดี๋ยวแนะนำข้าง
นิดนึงฮะ
ๆ ผมนิดนึงนะ อันนี้ก็คือคุณ Mr.Ming Yip นะครับเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นดีไซน์แล้วก็คนผู้ออกแบบตัว Product ของเขาทั้งหมดเลยนะครับและMr. Ming please say hi to the Thai audience please <laughs> นะครับผม
Hello. Thailand and Bangkok Hi-Fi Philly. Yeah.
Yeah.
Thank you for seeing the show. Yeah.
โอเค
นะครับต้องเท้าความนิดนึงสำหรับนักเล่นใหม่นะครับ
ครับประมาณนี้
เพื่อจะได้รู้จัก SINE แบรนด์นี้มากขึ้น จริงๆ Mr.Ming เขาเป็น เกี่ยวผู้ผลิตสินค้าเป็นนักออกแบบด้วยเป็นนักวิศวกรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ คือต้องบอกว่าเขาเน้นในเรื่องเขามาจากทางสายของวิศวกรรมไฟฟ้า แล้วก็เล่นเครื่องเสียงแหละเนาะแล้วก็ออกแบบในเรื่องของการผลิต ซึ่ง Product ของ SINE ครับจะเป็น Product ที่เกี่ยวกับทางระบบไฟ แล้วก็เป็น Accessory
ครับ
เป็นหลักนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าให้คุณภาพได้แบบน่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวนะครับผม
และได้รับรางวัลระดับโลกนะฮะ มากมายเลย
ใช่ ต้องบอกว่ามันเป็นแบรนด์ของฮ่องกงนะแต่ว่าการผลิตเนี่ยต้องเรียกว่าส่งขายระดับ worldwide คือไปฝั่งยุโรปนี่ก็ได้รับการยอมรับมาแล้วทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับผม
เอาละชักอยากรู้จัก product ใหม่แล้วครับ
นะครับผมโอเค
พี่เบิร์ด HiFi Tower ฮะแนะนำหน่อยฮะ
นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้คุณหมิงอธิบายถึงภาพรวมแล้วก็เทคโนโลยีของประวัติของ SINE อะไรคร่าวๆนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่
ครับ
Product ใหม่ของเขากันนะครับ
อ่า
โอเค Mr. Ming, I want you to explain about the philosophy, the technology, the overview of the SINE product.
Oh,
What is the good, the advantage point, and then let you explain
okay. Yeah,
to the audience.
I think SINE is our product we mainly dealing with. You can see this. We have a lot of cable, power cable, speaker cable, and interconnects. We mainly deal with that. So what we are good is because the material inside, for example, all the cable material we use at least, for example, the entry level, at least we use real oxygen-free copper. This is the minimum level we will use it. So one will upgrade, we will have the mono copper that is like a 60% less resistant than the normal OFC. So we also have, you can see we also have a lot of these mineral inside for to use the filtration or bring out the noises of the interference to make it very apart from the other brand. This is our very core part. And we also have cryogenic treatment. Yeah, because you know that we have the logo minus 196. Yeah, this is because we have our own chamber, then we can bring our materials, copper, silver, and some of the parts. Then you have see the MCB, those kind of things. We have put it in our chamber to use it to bring it to minus 196 for some 48 hours, something maybe 72 hours, because we need to gradually bring it, the temperature, bring it up steadily. So it's like a metal enhancement. Yeah, make everything conductivity, mainly is conductivity should be high, and the noise should be low.
ว้าว
Yeah, that's something like that.
อือหือ
นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคือเทคโนโลยีของเขานะครับ ก็ต้องบอกว่าพิถีพิถันทั้งการตั้งแต่ว่าต้องใช้คำว่าวัดคัดเลือกวัสดุตัวนำนะ
ครับ
การกันสัญญาณรบกวนต่างๆ ที่ใช้ผงแร่ในการที่จะดูดซับสัญญาณกวนที่จะเข้ามาทำลายให้ noise เกิดขึ้น รวมทั้งในเรื่องของการ cryogenic ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรก ๆ เลย แล้วก็ในเรื่องของ chamber เทคโนโลยีของเขาเนี่ยการออกแบบการทำก็ต้องบอกว่าพิถีพิถันเป็นพิเศษเลยทีเดียว
อ้าว
นะครับผมนะ
แล้ว product ใหม่นี่
แล้วก็
เป็นไงฮะ
ซึ่งวันนี้ครับต้องบอกว่าแน่นอนคือมี product ใหม่ที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์คือเป็น flagship ของเราในวันนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะให้เขาอธิบายนิดหนึ่งนะก็คือเราจะมาที่ตัวเจ้า
ว้าว ครับ
สายไฟตัว power cord ตัวรุ่นใหม่ก็คือตัว Top LINEVERSE นะครับผม
ชื่อรุ่นว่า
LINEVERSE
LINEVERSE นะครับ New Product และเป็น Flagship
ครับผม ใช่ครับ Flagship เลยระดับท็อปเลยนะครับผม
Yeah.
โอเค
ของ AC Cable เลยเนาะ
ใช่ครับ โอเค
ว้าว
Mr. Ming, let you explain and right now you got the new
Yeah, this is the LINEVERSE.
product, the launching SINE LINEVERSE. This one is the power cord,
Yeah. Yeah, the top level.
the top range one. Please explain about the technology of them and
So yeah,
what does it good for and
yeah, yeah.
the technology,
Yeah, the story is because you know that we have our previous, the top range is Cosmo, because Cosmo is mean like a universe.
please.
So we have a new technology, new thinking. That's why then we say, how can we explain to the customer what is bigger this? So that's why we name it as LINEVERSE. It's changing from the universe, it's bigger than the universe. So it's called LINEVERSE. So what it is good is we have in this cable series, LINEVERSE will have power cable, interconnects, and speaker cable as well. So in that series, we have bring these in. This is a crystal. Yeah.
Crystal.
Inside, because for example, inside we use the silver alloy, pure silver alloy is much better than those 5N, 6N silver. It's better than that. Silver alloy is the main core, and we also have put this crystal inside and some copper powder and some carbonized minerals. As a mainly is because for the cable, you have a good conductivity. This is one thing, but you also need to eliminate the noise. You know, inside is a lot those noise. We use a special this, and that mineral, carbonized mineral, to have our very unique ratio. Because we do a lot of testing, you know, listen to music, then try to add more of these or more of that, then can adjust a perfect sound. So this is what it is. And it's, yeah, last day, yesterday, you have listened, it's very good, right? Yeah, yeah.
Yeah.
อ่า
<laughs> อันนี้ก็ต้อง บอก
Yeah, he has tried this. That's it.
เป็น product ใหม่ของเขาเป็นรุ่นซึ่งมาเป็นรุ่นท็อปเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าพิถีพิถันในเรื่องของเขาเรียกว่าการอัปเกรด คือใครที่รู้จักสินค้าของ SINE เนี่ยเดิมเนี่ยตัวท็อปของสายไฟคือจะเป็นรุ่น Cosmos นะครับซึ่งต้องบอกว่าในไลน์ของเขาก็จะมีทั้งสายไฟ สายลำโพง แล้วก็สายสัญญาณนะครับสายที่รวมทั้งตอนนี้ต้องบอกว่ามันอัปเกรดในเรื่องของตัววัสดุตัวนำให้มันมีความเรียกว่าความแม่นยำการถ่ายทอดสัญญาณที่ดีมากขึ้น ซึ่งใช้ก็ตัวจุดเด่นคือ solid silver alloy นะครับผมซึ่งเขาเคลมว่ามีคุณสมบัติที่มีความบริสุทธิ์มากกว่าทองแดงที่เป็น 6N 7N 8N ด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้ก็รวมทั้งการใช้วัสดุในการเขาเรียกว่าตัวแร่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคริสตัลตัวคาร์บอนผสมเข้าไป ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าใส่แบบยัดยัดอย่างเดียว คือใส่ในปริมาณที่absorb ในขนาดไหนที่เป็นการจูนเสียง ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของเขา ด้วย
Yeah, and this is, you can see, slightly heavier. Yeah.
จะมีน้ำหนักเขาบอกความน้ำหนักพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับผมโอ้โห ตัวนี้ เหมาะกับใครครับพี่เบิร์ดครับ
ต้องบอกว่าจริงๆ ตัวนี้จะรุ่นพวกนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้เขาอธิบายดีกว่า
อ่า
He said he asking this cable is for the LINEVERSE the power cord, which product is matching needing to use it?
It's for the actually our power cord for this top range, you can connect to your lovely DAC, PM, power amp is also okay.
Power โอเค Source โอเค
Yeah, it's yes, also even from the main lead, because inside the conductor is already can stand for 30 amps. So 30 amp is actually mainly power amp, even the super big is also okay. But some might connect to their very good CD player or DAC, it's also okay.
อ๋อ
Yeah, yeah, and see, yeah.
ได้ ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดคือใช้ได้หมดก็อยู่ที่ความพิถีพิถันแล้วก็ความ system เราใหญ่เล็กขนาดไหนแต่ว่าแน่นอนว่าเขาการันตีว่ายก
อ่า
system ได้
อ่า
ยกระดับคุณภาพของเสียงได้แน่นอน ซึ่งผมบอกว่าเมื่อกี้บอกสิ่งที่ผมเพิ่งทราบไงตัวนี้ตัวสายไฟตัวนำเนี่ยเขาใช้คำว่าจ่ายกระแสได้ถึง 30 แอมป์ 30 แอมป์นี่เรียกว่ามหาศาลคือใช้บอกว่าใช้กับ แอมป์ตัวใหญ่ ๆ ขนาดไหนก็ได้แน่นอนนะครับผม
ได้หมดเลย โอ้โห
And then after the LINEVERSE is the top range one, but you have the other product that
Yes.
have the
Yes, we also so because this new design, we use this special multi-mineral zone apply for the LINEVERSE, and we have a one. This is the top grade. We have a second grade. It's called Miniverse. Yeah, it's coming.
อ่าฮะ
Yeah, HiFi Tower already have the speaker cable upstairs. So the next batch they will have the top range is LINEVERSE, and the second is Miniverse. Miniverse.
อ่าฮะ
So it's coming. Yeah, okay.
อ่า
เขาบอกก็จะมีรุ่นที่
โอ้
เล็กย่อมกว่านี้ลงมาอีกหน่อยหนึ่งด้วยใช้เทคโนโลยีของการกันสัญญาณรบกวนแบบเดียวกัน
ครับ อ่า
ด้วยก็คือรุ่น Miniverse ซึ่งเดี๋ยวจะได้เข้ามาเจอกันเร็วๆนี้
ตัวนี้ถ้าไม่ให้เสียเวลานะฮะพี่เบิร์ดนะฮะพี่น้องนี่ผมว่าแฟนๆ
ครับ
SINE หรือว่าใครที่เล่นเครื่องเสียงเนี่ยอยากแนะนำเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวนี้ผมเห็นหน้าตาแล้วก็แบบว่า คือหน้าตาก็คือ ดูดีมาก
ระดับพรีเมียมละ
ดูดีมากเลยนะครับผมพรีเมียมเลยนะฮะและสายมีน้ำหนักจริงๆราคาครับ
ครับผม
HiFi Tower ครับตัวนี้ประมาณครับประมาณก่อนนะครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น product ใหม่ล่าสุด เพิ่งจะเคาะกันจบไม่นานนี้เองครับ ต้องบอกว่าสำหรับ
ครับ
SINE
เปิดตัวนะฮะ
LINEVERSE เปิดตัวเนี่ย โปรโมชั่นพิเศษของเราครับ ตัวสำหรับสายไฟเส้นนี้ความยาวอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับ ก็คือจะอยู่ที่โปรโมชั่นอยู่ที่ 110,000 บาทครับผม
ก็ถือว่า สมราคาแล้วก็
ครับ
ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะฮะน่าสนใจ เดี๋ยวให้ฝากหน่อยดีไหมฮะ
And then we want you to would like to talk something to the Hi-Fi Thai audience about the
Yeah,
cyber.
first of all, thank you for all this year. The Thailand, Bangkok, the Hi-Fi people love our product. And also we want to thank HiFi Tower.
Fi Tower
Yeah, they bring our product to here and then let our audiophile can have our orange, our even our power socket, quail banana. Yeah, we are pretty good in making a very good material parts and then one by one. For the low range, you can get our connector. Yeah, for the mid range, we have these. Yeah, and the top range, we also have this.
ครับ โอ้โห
Yeah, ครับ ขอบคุณครับ right?
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
Yeah, <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ Mr.Ming น่ารักมากๆ
ครับผม น่ารักมากๆ คือต้องบอกว่าใครด้วยความที่เมืองไทยอ่ะเราใกล้ ใครที่ไปงานฮ่องกงอ่ะจะเจอประจำซึ่งบูธของ
เจอ
SINE เนี่ยจะเป็นบูธใหญ่เลยนะซึ่งต้องบอกว่าในกลุ่มของ
ใช่ใช่
Accessory ในกลุ่มของสายไฟสายลำโพง Interconnect ต่างๆเนี่ยอันนี้คือเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของฮ่องกงเลย
นี่มาก่อนที่จะไปเปิดตัวในงานปีนี้ด้วยงาน
ใช่ครับเพิ่งมาฮ่องกงจะ
ฮ่องกง AV Show ปี 2024
เป็น
ก็จะไปโชว์ในงานด้วย
เดือนนะใช่ครับไม่ประมาณสิงหาก็แน่นอนว่าได้เจอกันด้วยแน่นอนครับผม
สิงหาคม โห ได้ลองก่อน แล้วก็ราคาดีก่อนเปิดตัวแบบนี้ HiFi Tower นะฮะ จัดให้กับ SINE Product เลยนะครับผมนะฮะ
ครับ
นอกจาก Product ตัวนี้ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ติดตามให้ดีนะฮะ ยังมี New Product สำหรับ SINE Brand อีกด้วย
จะเป็นต้องใช้คำว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เป็นแบรนด์ลูกที่ออกแบบมากลุ่ม Accessory เหมือนกัน เดี๋ยวมีอะไรให้น่าติดตามกันแน่นอนครับผม
ห้ามพลาดครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ Mr.Ming นะ thank you very much นะครับ for coming แล้วก็พี่เบิร์ด
Yeah.
HiFi Tower
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยเลยนะพี่เบิร์ดฝากอะไรหน่อยนะ
ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับสินค้าเครื่องเสียงรวมทั้ง Accessory เกี่ยวกับระบบ SINE นะครับของ SINE เนี่ยสามารถเชิญมาทดสอบได้ที่ HiFi Tower ก็ต้องบอกว่าที่นี่เรามีครบลายทั้ง Accessory สายไฟสายลำโพงแล้วก็ Accessory เล็กๆต่างๆนะก็สามารถติดต่อได้ครับที่ HiFi Tower ปิ่นเกล้าตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยครับผมนะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
We got, yeah.
สวัสดีครับ
Thank you.